พวกพราหมณ์เขามาบวชไง พุทธศาสนา พระเจ้าก็เลยถามว่าแล้วเธอถูกเขาต่อว่าบ้างหรือเปล่า บอกโอ้โหโดนหนักเลย ภารทวาชกวาเสฏฐะ พอเข้ามาบวชนะ พระเจ้าก็บอกว่า แล้วก็ด่าหรือว่ายังไง นะ ก็เลยเล่านะ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ เล่าให้ฟังมั่งพระเจ้าก็เล่ายาวนะ เล่าไปตั้งแต่เรื่องกำเนิดของโลกกำเนิดของพราหมณ์กำเนิดของอะไรต่ออะไรมาเป็นมายังไงอย่างเนี้ย นะ พระสูตรนี้ก็น่าไปอ่าน นะ แล้วเราจะทราบว่าพระเจ้าเนี่ย บัญญัติเนี่ยคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเดี๋ยวนี้ยกพราหมณ์ขึ้นมาก่อนนะ เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรเอากษัตริย์ลงมาข้างล่าง จริงๆเนี่ยกษัตริย์ต้องขึ้นก่อนกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร นะ แล้วพวกพราหมณ์ก็จะมักจะบอกว่าเขาเนี่ยประเสริฐสุด นะ ผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ บอกว่าเศรษฐภารทวาชะเธอทั้งสองมีชาติเป็นพราหมณ์ มีตระกูลเป็นพราหมณ์ ออกบวชจากตระกูลพราหมณ์ วาเศรษฐะและภารทวาชะ พวกพราหมณ์ไม่ด่าว่าเธอทั้งสองบ้างดอกหรือ เป็นทั้งสองตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ เขาบวชเข้ามาต้องเป็นสามเณรก่อน